สวัสดีค่ะสาวๆกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะวันนี้นะน้ำจะมาพูดถึงแป้งตัวหนึ่งนะคะเป็นแป้ง Butae นะคะชื่อว่า Butae' Super Oil-Control Powder นะคะทางแบรนด์เขาเขียนไว้ว่าหมดปัญหาหน้ามันทาแป้งไม่ติดหน้าด้วย Butae นะเป็นแป้งพับสูตรควบคุมความมันนะคะก็น่าจะเป็นแป้งพับไม่ผสมรองพื้นนะเท่าที่น้ำทราบมานะคะทำไมน้ำถึงเลือกแป้ง เลือกแป้งตัวนี้ขึ้นมาพูดกันเพราะว่าน้ำลองใช้แล้วน้ำเห็นน้องๆที่เป็นพริตตี้เนี่ยที่สนิทกันเนี่ยเขาก็ใช้กันนิยมกันมากน้ำก็ถามเขาไงเขาบอกว่ามันควบคุมความมันได้ดีมากๆระหว่างวันนะก็อย่างช่างแต่งหน้าดารานะคะตามกองถ่าย Wedding Studio นะพริตตี้ MC เนี่ยก็นิยมมากๆเลยสำหรับแป้งตัวนี้นะคะน้องก็เลยไปหาซื้อมานะคะซื้อง่ายมากหาซื้อง่ายเลยนะคะตามร้าน cosmetic แถวบ้านอ่ะมีขายแน่นอนนะราคาอยู่ที่50 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่คือแพ็กเกจข้างในของเขานะคะเป็นแพ็กเกจสีขาวนะ เดี๋ยวน้ำจะเปิดให้ดูนะคะกระจกนี่ก็ชัดนะคะไม่ได้แบบกองแกงตามราคานะ ถือว่าแพ็กเกจโอเคมากๆเลยนี่คือแป้งของเขาข้างในนะคะจะบอกว่าแป้งของเขาเนี่ยทั้งหมดมี3เบอร์นะคะ ที่น้ำเลือกมาเป็นเบอร์1นะจริงๆแล้วน้ำไม่ใช่เป็นคนผิวขาวอะไรนะคะแต่ว่าแป้งเนี่ยของ Butae เนี่ยแป้งค่อนข้างจะเข้มกว่าสีผิวเรา1เบอร์น้ำบอกไว้ก่อนนะคะเผื่อเพื่อนสนใจเผื่ออาจจะตัดสินก่อนจะตัดสินใจซื้อควรถามทางพนักงานหรือว่าเจ้าของร้านที่เขาขายก่อนนะว่ามันเหมาะ เบอร์ไหนเหมาะกับผิวสีผิวของเรานะคะแต่ว่าถ้าใครซื้อมาแล้วนะซื้อมาผิดไม่ว่าจะเป็นแป้งบูเต้หรือว่าแป้งยี่ห้ออะไรก็ตามแล้วทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็คือวางไว้ฉันซื้อมาผิดฉันใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยน้ำแนะนำนะให้เอาแป้งเหล่านั้นนะคะมา shading จมูกนะคะตรงนี้นะโดยที่เราไม่ต้องซื้อ shading ใหม่เลยนะใช้แป้งพวกนี้แหละค่ะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะโอเคก็เดี๋ยวน้ำจะมา swatch ให้ดูนะคะ นี่นะคะจะให้ดูว่าเห็นเส้นเลือดนะคะนี่ความปกปิดของเขานะคะไม่ได้ถึงกับระดับ full coverage นะเป็นการปกปิดแบบธรรมดานะปานกลางนะแต่การคุมมันของเขาเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีมากคือดีงามพระราม8มากๆเลยนะคะดีจริงๆเพราะว่าน้ำใช้แล้วนะน้ำใช้มาประมาณ2เดือนแล้วอ่ะก็เลยเลือกที่จะมาบอกต่อกันนะคะแต่แป้งตัวนี้เหมาะมากๆกับสาวๆที่มีผิวหน้ามันนะอย่างน้ำผิวหน้ามันใช่ป่ะน้ำก็พยายามจะหาอะไรที่มันแบบควบคุมมันได้ดีระหว่างวันนะคะทำให้หน้าไม่ drop ด้วยนะตัวนี้นะก็ จริงๆแล้วเนี่ยสาวๆผิวแห้งก็ใช้ได้นะแต่น้ำไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเวลาทาแป้งตรงตัวนี้ไปเนี่ยจะผิวมันหรือจะผิวแห้งเนี่ยก็มันก็ทาออกมาคือมันจะเหมือนหน้าจะเหมือนกระดาษมากเลยเหมือนกระดาษ A4 อะดูทื่อๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ใช้แป้งตัวนี้แล้วน้ำแนะนำนะแต่งหน้าเสร็จลงแป้งแต่งหน้าเสร็จแล้วนะให้ไฮไลท์นะคะให้ฟาดไปเลยค่ะไฮไลท์ให้ดูแบบฉ่ำวาวเหมือนเกาหลีนะตัวนั้นนะก็จะการไฮไลท์เนี่ยก็จะช่วยได้นะคะทำให้หน้าดู มีอะไรอะ มีมิติมากขึ้นนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะกดติดตามนะใน YouTube ช่องนี้นะคะ Luxury GN ค่ะแล้วก็ Facebook Fanpage Luxury GN เช่นกันค่ะอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะพิมพ์คำว่า luxury_gn ใน Instagram นะคะแล้วก็กด follow นะคะถูกใจแล้วก็ Subscribe กันให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ Namtarn ด้วยนะคะไว้พบใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ